อแล้วจะไม่ทั่วนะครับท่านที่มากับท่านทักษิณนะครับเชิญท่านนั่งก่อนนะครับให้คนอื่นเขาได้พบปะข้างล่างนะครับ
หลีกทางครับสื่อมวลชนนะครับสื่อมวลชนขออนุญาตครับพี่น้องนั่งลงนะครับพี่น้องนั่งลงนะครับ ครับเปิดทางด้วยครับท่านจะได้เดินไปพบปะพี่น้องได้นะครับเปิดทางด้วยครับทุกคนอยากจะเก็บภาพมีรัฐมนตรีหลายท่านสามารถเก็บภาพได้นะครับผมสามารถเก็บภาพได้ครับ ครับสุรินทร์นะครับสุรินทร์ ครับสาธุสาธุ
นิดนึงนะครับนิดนึงนะครับ
ไม่
ท่านที่ตามมาครับขอให้อยู่ที่มาครับปลอดภัยนะครับ
ขอให้อยู่ นั่งนะครับไม่เกินเลยนะครับไม่เกินเลย
ท่านไม่ต้องอฮะเดี๋ยวท่านจะได้เดินได้ไวๆแป๊บเดียวผม
ครับคุณย่าคุณยายครับ ขออนุญาตไม่กอดนะครับขออนุญาตไม่กอดครับไม่กอดครับเรื่องสุขภาพครับผม เรื่องสุขภาพครับ สิ่งหนึ่งที่ท่านพูดเมื่อสักครู่นะครับท่านบอกว่าอยากเห็นพี่น้องนะครับเป็นอยู่ที่ดีนะครับเป็นสุขนะครับไม่เป็นไร นะครับ
ท่านนายกเดินพบประชาชนนะคะ
นี่ยายด้วย ทักษิณชินวัตรนี่ฮะยาย ครับบางท่านไม่เคยเห็นแต่ในโทรทัศน์ ครับโยมอย่าเหยียบพระนะโยมเด้อ หลีกทางให้พระด้วย สาธุ ไม่กอดนะครับไม่กอดครับเรื่องด้วยเรื่องสุขภาพครับไม่กอดนะครับไม่กอดครับเรื่องสุขภาพนะครับสาธุ
อ่า
ท่านดีใจครับได้มาพบปะ
ครับเชิญท่านได้กลับนั่งประจำที่เดิมเพื่อกรวดน้ำรับพรครับ
กราบนมัสการพระคุณครับ วันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญ กับ สามเณรซึ่งกำลังจะเป็นพระ แล้วก็ครอบครัว ทุกรูป ได้ มีโอกาสได้บวชเรียนโดยเฉพาะในวาระสำคัญ ก็อยากให้ได้ประโยชน์ที่สูงสุดนะครับ ก็คง เนื่องจากเวลาน้อยก็มีเวลาเพียงแค่นี้ ก็เลยต้องขออนุญาตไปก่อนแล้วก็ฝาก